คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าช่วงที่ผมเล่นเกมนี้แรกๆเนี่ยผมเคยสงสัยนะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะมีอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกมไหมอย่างเช่นอาวุธหมัดเคียวไม่ก็ปืนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันก็มีศัตรูบางตัวที่ใช้ปืนด้วยเกมรุ่นพี่อย่างฮอนไคก็มีอาวุธประเภทใหม่อัปเดตเข้ามาในเกมอยู่ตลอดแต่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยมันก็มีตัวละครที่ทาง Official เนี่ยเขาก็ได้ประกาศมาอย่างเป็นทางการนั่นคือตัวละครที่ชื่อเฮโซนั่นเองทำไมมันออกเสียงคล้ายๆไฮโซเลยวะ ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวสื่อเวทแต่ใช้หมัดใช้ตีนในการต่อสู้ถ้าใครยังไม่ได้เห็น gameplay ของเฮโซเนี่ยก็ลองไปหาดูได้นะผมเชื่อว่าทุกคนหาได้อยู่แล้วตั้งแต่ผมเห็น moveset ต่างๆของตัวละครตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผมเดาไปเรื่อยเลยว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่มีอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกมแล้วก็ได้นะ เออคลิปนี้เป็นการคาดเดานะครับบอกไว้ก่อนซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นจริงหรืออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงแบบที่ผมพูดก็ได้ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ แต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาเนี่ยผมขอฝากสปอนเซอร์ของผมหน่อยละกันนั่นก็คือร้าน Mello Topup นั่นเองร้านเติมเงินเกมราคาถูกบริการไวไว้ใจได้ไม่ว่าจะเป็นเกม พับ จี Mobile Genshin Impact อาร์ โอ วี Free Fire และเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าใครสนใจหรืออยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ โดยหัวข้อที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เนี่ยจริงๆมันคือเรื่องอาวุธประเภทใหม่โดยปัจจุบันภายในเกมเนี่ยมันมีธาตุทั้งหมดหกธาตุซึ่งอีกไม่นานธาตุไม้ก็จะมาและเป็นธาตุที่เจ็ดและในภายภาคหน้าเนี่ยมันก็อาจจะมีธาตุใหม่ๆตามมาด้วยแต่เรื่องอาวุธเนี่ยในปัจจุบันมันยังมีแค่ห้าประเภทอยู่และดูเหมือนยังไม่มีการบอกอะไรแบบชัดเจนเกี่ยวกับอาวุธประเภทใหม่ในอนาคตเลยซึ่งในสมัยก่อนเนี่ยผมเคยเดาไว้นะว่าอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกมอยู่แล้วแหละเพราะว่าการเพิ่มอาวุธใหม่เข้ามาในเกมเนี่ยมันทำให้ gameplay การเล่นของตัวละครมีหลากหลายมากขึ้นแต่พอผมเห็นตัวละครเฮโซเนี่ยผมก็พอมองเห็นถึงความเป็นไปได้ในอนาคตเลยเฮโซเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้สื่อเวทแต่แอนิเมชันการโจมตีของเขาเนี่ยเป็นการเตะต่อยแทนซึ่งมันทำให้ผมรู้เลยว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่มีอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกมนี้ก็ได้เพราะขนาดตัวสื่อเวทอย่างเฮโซเนี่ยยังมีการโจมตีเป็นการเตะต่อยเลยในอนาคตมันก็อาจจะมีตัวสื่อเวทที่เวลาโจมตีเนี่ยอาจจะใช้ปืนในการยิงแต่จะเป็นกระสุนที่ใช้พลังจากสื่อเวทแทนก็ได้นะหรือมันอาจจะเป็นแบบตัวละครที่ใช้สื่อเวทแต่เวลาโจมตีเนี่ยจะใช้เคียวแทนโดยจะมีสื่อเวทเนี่ยเป็นเหมือนตัวเสริมพลังให้เฉยๆก็ได้นะหรือมันอาจจะมาเหมือนกับชายก็ได้นั่นก็คืออย่างชายเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ใช้ธนูใช่ไหมแต่เวลาเรากด skill ธาตุเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นดาบคู่แทนซึ่งในอนาคตเนี่ยมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่อาจจะมีตัวละครใช้ดาบแต่เวลากด skill เนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปใช้เคียวหรืออาวุธอย่างอื่นแทนก็ได้ ซึ่งผมมองว่าสิ่งนี้เนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นสูงมากๆ เพราะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันทำให้ผู้พัฒนาเขาไม่ต้องคิดเรื่องการสร้างอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกม เขาก็แค่ใช้อาวุธเดิมๆที่มีอยู่เนี่ยแหละ แต่เปลี่ยนแค่ moveset ของตัวละครเฉยๆ ผมเลยมองว่าในอนาคตเนี่ยมันอาจจะไม่มีอาวุธประเภทใหม่ แต่เราอาจจะได้เห็นแค่ moveset ของตัวละครแบบใหม่ ที่จะใช้อาวุธหรือการโจมตีอย่างอื่นแทน แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริง ถามว่าผมจะมีปัญหาอะไรกับพวกนี้ไหม คือถ้าเป็นส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเยอะมาก ผมมองว่ามันค่อนข้างสร้างสรรค์ดีด้วยนะ ที่สามารถเอาอาวุธเดิมๆมาทำเป็น moveset แบบใหม่ได้ คือตราบใดที่มันยัง make sense อยู่ในเนื้อเรื่องของเกมเนี่ย ผมก็รับได้นั่นแหละ และผมก็แอบคิดอย่างหนึ่งนะว่าการมาถึงของตัวละครเฮโซเนี่ย มันเป็นเหมือนกับการเปิดแนวทางสำหรับตัวละครใหม่ๆในอนาคตได้ด้วยนะ แต่ผมก็เสียดายอยู่นิดนึงนะ ถ้ามันไม่มีอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกมจริงๆ เพราะผมเชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่เบื่อเวลาเห็นตัวละครใช้อาวุธอยู่แต่แบบเดิมๆนะ แต่ก็อย่าเชื่อสิ่งที่ผมพูดซะทีเดียวนะครับ ในอนาคตเนี่ยมันอาจจะมีอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกมก็ได้ เพราะลองดูจากเกมรุ่นพี่อย่างฮอนไคดูสิครับ ในช่วงที่ผมเล่นเกมฮอนไคช่วงแรกๆเนี่ย มันมีอาวุธอยู่ประมาณ เจ็ด ประเภทเอง แต่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีถึง สิบ ประเภทแล้วนะ ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เห็นอาวุธประเภทใหม่ซะทีเดียว เพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมีอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกมก็ได้ใครจะไปรู้ แล้วคุณผู้ชมคิดว่าในอนาคตจะมีอาวุธประเภทใหม่เข้ามาในเกมอยู่ไหมครับ มีความเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับ โอเคก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ ไม่เจอกันชาตินี้ก็ชาติหน้า สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย